เขมรเฮ้ย
สาสวย
สวยหรือเขมรวะเจี๊ยโดย
สวยฮะ
<laughs> สวย
มั่วไอ้เหี้ยมั่ว
เออมันก็จำผิดกันได้แหละ
มั่วตั้งแต่เบอร์โทรมึงไอ้เหี้ย
เบอร์โทรกูเล่นในคอม
ก็มันมั่วอีตัวไง
โอ้ โอ้ เจี๊ยโดยเฮ้ยโฮปาย
เออซิวติดเม็ดว่ะซิวติดเม็ดว่ะ
ซิวเม็ดเขียว
ยม
โฮปายเจี๊ยบาย เฮ้ยมันก็คำ
จงต้อนรับ
เดียวกันเอง บายกับโดย
การกลับมาของข้า
บาย โดยบายโดย บายบายโดยโดย
เอาไอ้เหี้ย โอ้
เป็นไง
จะพูดไปไอ้เหี้ย
<laughs>
ราบศัตรูให้สิ้น
มันใช้ภาษาไทยร่วมกันกับภาษาอังกฤษงี้วะ
อืม
Yes, I am the big green giant.
ตีไปตีไป ไอ้เหี้ยอัพสกิลผิดเลยไอ้เหี้ย
อยากชนะก็โทรมาเบอร์ลัมเบอร์เฮ้ยโทรไม่ติดหรอกฮัม
ปั่นป่วนไงปั่นป่วน
อ๋อแบบนี้นี่เอง หนึ่ง สองสาม
Careful, this is an active rock slide area.
หายสองว่ะ support มันหายอลิสหาย
สปอนผลหา
เฮ้ยมึงคิดว่าป่ามันจะเข้าป่าเราไหม
เข้าหรอกพี่ เนี่ยคิดมาก
<laughs> เดี๋ยวซิลอยู่ไม่ได้โดยไม่มี buff แดงนะมั้ง
Someone throw me a rolling rock.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่ะ
แต่
ไปก็ได้เดี๋ยว buff แดงหายอย่ามาโทษละกัน เฮ้ย มูลาชนะว่ะมูลาชนะชับชับชับ
Fetch those,
โอ้ย
rock pecks.
นี่
โอ้ยเอ้ยเมดมาเมดมา
ต่อยมันดิ
เออเอ้ยมันวิ่งอ้อมอ่ะ เก่งนะแต่น้อยไปหน่อยเฮ้ย เก่งยังไม่พอ ไปฝึกมาใหม่ไอ้ดาน่าจะฟาร์มเสร็จละ ไอ้ดาฟาร์มเสร็จละ
Yes, I am the big green giant.
ต่อยเย็บเย็บเย็บ
ไม่โดนไม่โดนแม่งโดนแต่ลม
ไม่ดู
โจมตี
วู้
กูต่อยไปงั้นนะไอ้เหี้ย
วู้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแม่งมูหลานแม่งเก่งจริงว่ะ ชับชับชับเลยชับชับชับเลย อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ยตอนนี้ทีมโหดเป็นไงแก้เกมที่แล้ว
เก่งก็ดี เย็บเย็บเย็บ
เครดิตเขาเรียกว่าอะไรนะ ATM ทีม
ต่อย ต่อย ไม่มีอันตี
I'll grind you into dust.
เฮ้ยหนึ่งสองสามบนสามบนสาม โอ้ บน3กลาง2รวมกันเราอยู่ เฮ้ย
แยกกูก็ตาย
แพนด้าเข้าแพนด้าเข้า
แต่เดี๋ยวก็ไม่ตายหรอกเหี้ย
บนสี่บนสี่ อ่ะบนหนึ่ง
ถ้าไงก็หนีมาอยู่กลางวันแล้ว เนี่ย
Someone throw me a rolling rock.
เออ มันไปกลางมาแล้วมันบอกว่าเฮ้ยอยากกินแรดจังเลย แรดทำตัวหอมๆหน่อยดิ
อร่อยนะ
อาบน้ำหรือยังมึง
โอ้ยเอออีกไอ้เหี้ย
<laughs> เอาแบบเกมที่แล้วอะ <laughs> ทำตัวหอมๆหน่อย
Can't stop me!
โอ้ย
ปั้งเฮ้ยโดนเฉยเลย มัน flicker มาโดน ulti กูอะ
เหี้ยต่อยไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ต้องอายไม่ต้องอายใครๆก็เล่นเนี่ย
บ้านดีกว่า
มึงมีตัวตั้งเยอะตั้งแยะมึงไปเล่นเลสเฮ้ย เดี๋ยว
นักมวยธนงกิน
กูคิดคำไม่ออกว่ะ ไป
Yes, I am the big green giant.
ดูแอด วี
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ไอวีไหนวะ
แอดวีแอดวี
โจมตี
คือขึ้นวีนะ
ชิคเก้นชิคเก้นวีเออชิคเก้นวี เนี่ยถ้าเราไปดูเราก็จะได้ความรู้ว่าเฮ้ย มึงมี mage ตั้งเยอะตั้งแยะที่ว่าเออ skill กว้างๆโตนแรงๆเนี่ย
เหี้ย
<laughs> มึงไม่เล่นกันแต่มึงไปเล่นไอตัว skill
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล็กๆ
เสือก
<laughs>
Careful, this is an active rock slide area.
เอ หายว่ะ
อยู่แต่แจ๋วอะมึง
บนศูนย์บนศูนย์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บนหนึ่งบนหนึ่ง
แจ๋วอะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
<laughs> เอ้า มึงน่าสงสารแท้ เฮ้ยซิลเอาจริงแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหแม่งมันฟิกนี้ว่ะ บน สอง
Someone throw me a rolling rock.
กูก็รอเวลา นะ
บนสองบนสองบนสอง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มาแล้วน้อง
เรียบร้อยรีบตีป้อมลูกพี่โอ้ย กูแม่ง
มาแล้วน้อง
เมื่อกี้ uppercut ยกไม่ขึ้นวะ
อัปคัตเขาเรียกยโรนิยะไอ้ห่า
<laughs> uppercut ยันเลยอะ โอ้ใกล้ตายละแพนด้าอยู่ละ support กลับบ้านเฮ้ย ตอนนี้กูเป็น อุ้ยมึงดูชุบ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 เลย
I'll grind you into dust.
มูหลาดนี่มันเออมันตัวหน้าแบนดีเนาะ มันปวดดี
Can't stop me!
เร็วเร็ว มึงไม่ไปช่วยโจ๊กเกอร์ ลด skill 2มึงลดความเร็วตั้ง
เนี่ยเหี้ยรอดเองไป
90% เลยนะเว้ย
โตแล้วเหี้ย
เป็นไงกูพูดแบบมีความ
Yes,
รู้
I am the big green giant.
โตแล้วเหี้ยเดินเองได้
<laughs> ป้องอลิสนี่อลิสหวาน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  อ้าว
โอ้โห
อ้าวกูได้คิวเฉย <laughs> กูได้คิวแบบงง
คนละทาง นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
<laughs> เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เห็นไหม เออหัดใช้ตามองดิ
เฮ้ยเป็นไงเมื่อกี้มึงลงทุนลงแรงค่าเล่นกันแล้ว เป็นไงเมื่อกี้กูได้คิวแบบงงๆ เออ
Flex those,
เขาบอกว่าอะไรนะโจ๊กเกอร์เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเก่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
wrong pecs.
อืม
โจ๊กเกอร์แรงแรงแรง
หนึ่งหนึ่งมันสิ
สองสองยกสอง
ก็มันตีเดียว ตายว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นตายเลย
มันไม่กล้าเข้าหรอก เออชิบหายช่วยไม่ทัน เฮ้ยขอโทษเพื่อน เฮ้ยเก็บมึงนับด้วยนะตานี้กดล้างไปหนึ่งทีแล้ว <laughs>
โอ้ไอ้เหี้ย มึงบอกหนึ่งทีใช่ไหม
Careful, this is an
ไปยกโดนยกโดนมึงไม่ไปต่อยมันนะ อู
เหี้ย้ นี่กูให้มุราไปเก็บงานที่แต่เก็บไม่ถึงเฉยๆหรอก
มันก็ไม่ถึงมันมึงอะไร
ไหนมุราเลือดไม่เท่ากันเลย
<laughs>
เดี๋ยวใกล้จะได้เกราะเวทแล้วเอ้ย ใกล้จะได้ตัดเลือดแล้วใจเย็นใจเย็น
I'll grind you into dust.
เอ้ยตัดเลือดไม่จำเป็นเว้ย เนี่ยเขามีแต่เร่งพลังเวทให้แรงขึ้นแรงขึ้น
เฮ้ย มันมี มันมี support คน
Can't stop me!
เฮ้ย
Wait!
กูไม่ได้ว่าเฮ้ยเมื่อไหรมึงจะออกตัดเลือดว่าอะไรแบบนี้หรอก
ไอ้นู่นจะ
<laughs> เมื่อไหร่จะได้ตัดเลือดวะ <laughs> อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เอาไม่
26 วิมีล้าง อุ้ย แพนด้า
Someone throw me a rolling rock.
ต้นเกมเล่นได้ก็เล่นไปก่อนดีกว่า วันนี้แหละ
ด้ามันกูไปแล้วที่เอา
18 ดาวก็พอละ กลับบ้านไปนอนฝันดี
ด้ามันกูไปแล้วแบ่งมัน
ถูกส่งออกไปแล้ว
โดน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 
ปัก ยกโดนหนึ่ง อุ้ยโจ๊กเกอร์ยิงแรงเวอร์สี่สี่ล่าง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 
กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่งกลาง
<coughs> เอ้ยล่างสองแล้ว
ที่กูทำตัวเปรี้ยวเอ้ยทำไม
เอ้ย FC มูลาด FC มูลาดครับแรงมากเลย
I am the big green giant.
มูลาดตายเฮ้ยมูลาดอยู่ไหนวะ แม่งมันอุตส่าห์ดักรอเงามูลาดนั่นนี่
โอ้ย
ตายตายตายจังหวะนี้ใครก็ตาย
อุตส่าห์ลากมาให้แล้วเนี่ย
มาแล้ว
อุ้ย อีกทีเดียวเอง เฮ้ย88 88
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed
เกมนี้แม่งดูมีหวังยิบหายเลย
แน่นอน ได้นักมวยระดับเทพขนาดนี้เฮ้ย
นักมวยใหม่ต้องบอกว่า
Careful.
เฮ้ย โจ๊กเกอร์ยิงแรงมากเลยครับ FC เกมนี้ดีกว่าเกมที่แล้วมากเลย แม่ง
เหี้ยจะตายเพราะไอ้วิชาโจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
ไม่มึงดูโจ๊กเกอร์เนี่ย ต้องดูโจ๊กเกอร์ที่เขาเล่นไว้ มึงจะได้เล่นโหดๆเหมือนเขา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเพิ่งฆ่าได้สองตัวไอ้ห่า
<laughs> เฮ้ย โจ๊กเกอร์มันสาย support ก็ได้ ใครจะไม่รู้
ไอ้เหี้ยแม่งซิวแม่งเก่งกว่าโจ๊กเกอร์อีกไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย ตายนักมวยกูตาย อุ้ย
โอ้ยน้องน้องพี่มี skill อะพี่มีเกาะ
เฝ้าเงามูลาดไว้เฝ้าเงามูลาดไว้ โอ้ย มูลาดกูตาย ลากสิ
Ashes to ashes.
ไหนโจ๊กเกอร์มึงทำอะไรได้ไหนฮัลโหลไหนพูดมันตี
เมื่อกี้กูยกสี่มึงเห็นไหม
ไม่กูไม่ได้ดูมึงกูมัวแต่ warp กลับบ้านอยู่
วู้ เอ้ย เป็นไงนี่ โจ๊กเกอร์มาเก็บงาน แต่มันยิงแรงอะมึงบังไฟ
คิดให้หมด
ร้านแม่งยิงแรงยิบหายเลย
แล้วหา
ตัวหาอะไรออกดาบแดงก็แรงหมด
ทำให้หมดแล้ว
เอ้ย อะไรนะ คิดเลดฟิล
ตามแรงสามเท่าไอ้เหี้ย
คิดทุ่งแดงแรงร้อยเท่า <laughs> โจ๊กดาบแดงแรงร้อยเท่า รู้จักหรือเปล่า
Uda se shomimen,
เจอหมัดเครื่องควายกูพวกมึง
Osomeden vidosu.
<laughs> หมัดเกี้ยงควาย เดี๋ยวเดี๋ยวหนังช่องเจ็ดเลย
อืม
หรืออะไรวะจำไม่ได้ มีล้าง มีล้าง มีฮิว มีล้าง มีฮิว
Flex those
มี skill มี skill มี skill
อุ้ยเดินติดคือเดินติดคือปุ๊บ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 
pecs.
แม่งเอ้ย ช่วยโจ๊กไม่ได้วะมีล้างมีฮิวก็ช่วยมันไม่ได้
เชี่ย
อุ้ย วืดอีกแล้วมึง อะไรเนี่ย ซิว ซิวเก็บงาน ว้าว อุ้ย
เอ้ยกูโอ้กูทำให้ป่ากูไงเหี้ย
มึงกูเห็นมึงวืดทุก
กูรักมันขนาดไหน
skill เลยนั่นน่ะ
กูเหลือ ulti ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้กดอ่ะ
แล้วมึงไม่กดละ โอ้โห
รอกดจังหวะสำคัญในเหี้ยจังหวะนี้
กูว่าเล่นแบบนี้กูว่ามีแพ้มา
I'll grind you into dust.
เฮ้ย มันต้องมีพลาดสักตาแหละ จังหวะเรามัน เนี่ยมันต้องมี มูลาเรามันต้องมีพลาดสักจังหวะแน่
ต้องมีสักวัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กูว่างั้น
มา เดี๋ยวกูเฝ้าเงาให้
Yes, I am the big green giant.
ไอ้เหี้ยคือจะตาย
จบไม่ได้จริงจังนะเนี่ย เฮ้ย มีคนดักเงา โอ้ ถึงว่าจะช่วย
An ally has been defeated.
สอนผมทีครับ กูว่าเริ่มมีกลิ่นแล้วนะเนี่ย
โอ้กูวิ่งไปแจกก็มีกลิ่นดี
เออ มันอันนี้ไง กูเฝ้าเงาเขาไง 11 วินี้ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
อุ้ย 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 โดนอันตี ไม่แล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Double kill.
อุ้ย
โอ้ยน้องน้อง
Ashes to ashes.
You have been defeated.
ถ้าไม่โดนอันติมานะ รอดอยู่
โหน้องโหน้อง
ตายสองแล้ววะ ตายสองเกมนี้แพ้แน่แล้ว เกมนี้แพ้แน่นอน กูเริ่มแจกแล้ว
ไม่มีกลิ่น
ตายสอง ตายหนึ่ง ตายสี่ ตายหนึ่ง ตายสอง
เชี่ย
รวมตัว
รวมตัว เอามังกร หรือเปล่า หรือเอาป้อมบนวะน่ะ กูเอาป้อมบนแน่เลย เอาป้อมบนกันเถอะ เอาป้อมบนกันเถอะ มึงไม่รวมกับเขาเหรอ
มึงก็ต้องเคลียร์สองทางดิเหี้ย
เฮ้ย ทำไมมึง โอ้ย มึงดูไอ้ดามันเริ่ม ล่ามูลานแล้วเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
This is an active rock slide area.
An ally has been defeated.
เอ้าพวกมึงทำ อะไรกัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ด้านล่าง ด้านล่าง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy ultimate.
มันเข้าอ่ะมันเข้าอ่ะคือให้มันเข้าอ่ะ
ไม่น่าได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีป้อมศัตรูทำไมมันกดเองวะ
Thunder!
ว่าตอนนี้กูเริ่มเล่นพลาดแล้ววะ
Can't stop me!
<laughs> กูว่ากูเล่นพลาดเองแล้ว อย่าไปเลย
เฮ้ย
ว่ารอรวมเอาดาร์กดีกว่า
Flex those,
เกิด
รอดาร์กดีกว่า
rock pecs.
ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด
มีล้างมีหิว เหมือนเดิม
ดูกลางดูกลาง
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฝากดูแลป้อมด้วย โอเค
Someone throw me a rolling rock.
Someone
ต้องดันเรื่อยๆไอ้เหี้ย
มึงไม่อยากได้เงิน นี่กูเหลือให้คลิปทั้งสองตัว เรียบร้อย โจกูโดนเล่นแล้ว
An enemy has been defeated.
แต่โจกูกลับ
An ally has been defeated.
เล่นได้
เหี้ย
Onslaught.
มันไม่รู้อ่ะมันพอเกมมันนำแล้ว มันอยากโยนอ่ะ มันไม่ใช่ว่าอยากโยนหรอกมันเล่นได้โง่ลงอ่ะแบบว่าเจอคนเก่งแล้วกูเล่นได้โง่ลง เอาดาร์กไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเค
Yes,
เอาดิ
I am the big green giant.
โจมตี
ไม่เอาก็เสียของ
ตี Dark Slayer
มัน แบบว่าเจอคนเก่งกว่ากูเล่นได้โง่ลง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เก็บไปดิน้องดิน้อง
ไปโซนให้เดี๋ยวโซนให้ ทุกคนหยุด
ปล่อยล่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาไอ้ด้ามึงลงป่าเลย
เอาให้
An enemy has been defeated.
ล่างล่าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หัวหน้าสั่งล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวนตีไม่ถึง
เกือบตายเกือบตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหาย เวรแล้ว
Ashes to ashes, dust to
ถอย
โอ้โห
dust.
เออ ตานี้กูเล่นได้โง่มาก <sighs> เขียนว่าอะไรดีวะ เจอคนเก่งแล้วเล่นได้โง่ แบบนี้ไหม
เก่งแล้วเล่นกะ
เออเจอเก่งแล้วเล่นกากก็ได้ เจอเก่งแล้วเล่นกาก
ไม่
เจอคนเก่งแล้วเล่นกาก
พี่มึงปล่อยดาวล่างทีดิไอ้เหี้ยกูจะให้ป้อมแตกไอ้ห่า
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
นี่เขาบุกกลางแม่งเลยไม่เอาหรอกสามทางสามทางมันพลิกได้เว้ย เป็นไง
วาย
Mudaman
เฮ้ย ก็คิดถึงตอนที่ว่าเอ้ย ฝั่งมันมียอนลงมาแล้วมันยิงจบกลางได้ เป็นไง มันตอนนั้นเราก็ได้ที่เราได้สามทางแล้วเราก็แพ้เหมือนเดิม
ทีมงงไอ้เหี้ย
ดัน
ป้อมบน
Flex those rock pecs.
บน
ไปละ
เดี๋ยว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 ไปละ
creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ไปบ้านนอน
เออกูก็จะไปแล้วแหละ
โอเคตาท้ายใช่ไหม
โหเลือดดาร์ก
สวัสดีครับ
ขี้หมาขี้แมวเดินได้เลย เอ้ยกูกด ล้างรอบที่สองแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้
Ultimate!
เฮ้ย
ยิง skill น้องใจเย็น
อย่าบอกว่าสามทางพลิกนะ
Dust.
<laughs>
Shut down!
ได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยเกือบตาย
พี่ไม่มี skill เนาะ
ถอย
Shut down.
อู้ มึงเห็นกูโดนไวโอยิง damage 2,999
ไม่เห็นว่ะ ไม่ตาย
เออ เขาไม่ตาย
ใช่เอาอยากได้เป็นด้าวะเป็นด้ามีแข็งไหมไม่มีใช่ไหม หนีไกลเลยมึงอะ
Udarasi Shumamen. Posomeden Vidosunu.
5,800 3ทางว่ะ
Stop me!
เกมสุดท้ายแล้ว เลยเวลานอนกู10 นาทีแล้วเนี่ย
เออ20 นาที
Someone throw me a rolling rock.
มันจะมาเอาหลังอะ
Can't stop me!
Can't stop me. Cannot stop me. โอ้ต่อยไม่โดน กูโดนยิงไป2ทีกูโดน damage ไป 3,000
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ป้อมเลน
อ้าว dark รอบที่ 2
Dark ของเราถูกโจมตี
ไฟไฟไฟ
รวมตัว
ต้องแทงให้ไหมเนี่ย โอ้ยสวยสวยเปิดก่อนได้เปรียบ เขาบอกว่าหมัดแรกเป็นหมัดที่สำคัญ เฮ้ย ยกครับยก
นี่นะพันมัน
เฮ้ย ทำไมมันเริ่มมีกลิ่นแล้ววะ
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้าไอ้เหี้ย
มันได้ dark ด้วย เย่แล้ว
เอาแล้วเมื่อกี้ทีมเราไป
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
ตีดาร์กอยู่
เมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้กูไป stun 4ก็ว่าไป
ว่ากูยิงไวโอเกือบตายนะเมื่อกี้
แพนด้าไม่ตายด้วย เฮ้ย สวยสวย18 ดาวกูไม่ได้นอนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลาก่อน 18ดาวกู 20วิ
ยังมีหวังยังมีหวัง
กันในใช่ไหมโจ๊กเกอร์
ไหนไหนมึงอันติทิ้งดาร์กน่ะ เจอไป ตัวเกือบตายแล้ว
โอเคเฮ้ยล่างมีหวังอยู่นิดหน่อย 2 1 0โอเค โอเค โอเค สวยครับสวย
โอเสียเกิดไปโอซุยเกียวไปโอซุยเกียว
โอเค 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 ฮะไบโอซื้อเคียวอ่ะ
เออโอซุยเกียว
โอเคโอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เมื่อกี้กูตื่นเลย
An ally has been defeated.
นี่กูโดนแพนด้าทีเดียวตายเลย
Your tower has been destroyed.
หาย
An ally has been defeated.
ยิบหาย
Enemy onslaught.
เฮ้ย immune เมื่อกี้กูติด immune ใครไม่รู้
You have defeated an enemy.
อ้าว กูฆ่าไวโอได้
แตก ไม่ตายมันไม่ตาย คิวแตกคิวแตก
An ally has been defeated.
โอ้ย เอ้ย
เกาะเกิดเกาะเกิด
เฮ้ย เดี๋ยวกู โอ้แม่งคีบสองตัว กูกันไม่ไหว โอ้โห
แล้ว
ป้อมในของเรา
แพ้ดิ
ดันดัน
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อันติก็อันติอันติ
เออ กูมีอันตีเหลืออยู่ โอ้โห
เดี๋ยวกูไปช่วยดันเดี๋ยวกูไปช่วยดัน
7 วิ 7 วิเอ้ย เร็ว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 
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ ไม่ทัน
โอ้ ไปไปไปแพ้แล้วแพ้แล้ว
<laughs>
โยนเกมก็สุดท้าย
เออ แย่ว่ะ 13:06 อืม